อันนี้ดอกของเสาวรส สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ หวังว่าจะได้กินนะนี่ เสียดายมากเลยฝนตกหนักแล้วมันร่วง ไม่ทันได้บำรุง มีอีกไหม ปลูกอยู่ในหม่องเนี้ย ให้พันกับต้นละมุด หวังว่าจะได้กิน ความหวังอันสูงสุด วิ เห็นตอนที่เขากำลังบาน ร่วงไปเสียดายจัง รอกินนะจ๊ะ รอกินเสาวรส ยอดปักชำได้ด้วย ต้น นี่ต้นเขานะ เนี่ยต้นของเสาวรส ของน้องบีเนี่ยปลูกแบบโอ้โห งามมากเลยของน้องบี ไปดูช่องแม่บีปลูกผักกันนะจ๊ะ ไปละ ขอสักลูกนึง ขอติดสักลูกนึงนะ